ร้อยเก้าเก้าคุณพระ น้องกล้วย มือ
มันต้องมันต้องเปิด อ่า
เดี๋ยวน้องกล้วยวันหลังเจอกัน วันนี้ไว้ก่อน
น่ารักจังเลย
แต่แต่ที่นี่ของเขาก็เปลี่ยนบ่อยนะน่ารักดี น่ารักดีนะ
อืม อุ้ยน่ารัก อันเนี้ย
แต่อันเนี้ยแรงจริง
บาร์บี้
อันเนี้ยแรงจริง
สี่สิบปี นี่ค่ะ พี่คิดจะเก็บไหมดอกไม้
ถือไว้ก่อน น่ารักเนาะ
น่ารักไหม
คาร์เนชั่นสีแดง
แพงมากไหม
คาร์เนชั่นสีแดงมาก
ปกติไม่เคยได้แค่นี้ดีใจแล้วนะ
อืม ปกติซื้อเองตลอด
<laughs> แต่ไม่ประสบความสำเร็จในการกินผัก เวลาเข้ามาก็ไม่ได้กินผัก เรามาด้วยกัน เอ๊ะ ไปได้ไหม เอ๊ะ เรามาด้วยกัน เรื่องนี้จะน่าดูเลย ไม่ค่อยเคย เข้าเมื่อไหร่ แต่เราจะกินอะไร
อย่าขาดผักสุขาดผักที่ว่าพี่ยกคือเกี๊ยว เกี๊ยวที่ชอบกินเนี่ยเกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลา
นี่ใช่ของเรามาแล้ว อะไรดี
ไม่ได้นี่กินนะ โอ้ปลาหมึกน่ากิน
ไหน
ข้าวผัดหมูเพิ่มโค้กด้วยไหมฮะลูกค้า
ไม่เพิ่มค่ะ
โอเค
ไม่พูดแล้วกินอะไรน้ำเปล่า
กินน้ำเปล่า
โอเค
โอเค เป็นน้ำเปล่าสองที่นะ ขออนุญาตนะฮะ
ได้ค่ะ
รับเป็นปลาย่างแล้วก็สเต็กไก่ข้าวสับปะรดนะฮะเครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่าน้ำแข็งใสนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ ซุปเห็ดขออนุญาตถ่ายคลิปให้หน่อยแน่
ทำไมของแม่น่ากินกว่าเหรอ
ป๊าบก็ให้
ไม่เห็นอะไร อยากจะโชว์
เห็นฉ่ำๆอย่างเลยไม่ค่อยกล้ากิน
ทำทำ หิวหนึ่งสองสาม
เนี่ยสวยมาก
หิวหนึ่งสอง มันจะมีสักรูปหนึ่งที่น่ารัก อืม
เฮ้ยเขาลืมใส่เอาซอสอะไรมาให้เราป่าวะ
เออผมต้องถามว่า น้องรีบเหรอ น้องรีบเหรอ อยู่ไหน มาแล้ว <laughs> งงเลย
งงเลย
อยากกินข้าวผัดสับปะรด อันนี้อร่อยเหมือนเดิมเลย
อันไหน
ซุปเผ็ด
ใช่
แต่อยากกินวันนั้นอาจจะเป็น special อ่ะ
เดี๋ยวพี่จะเอา
ยังไม่ได้ถ่ายรูป
เดี๋ยวพี่จะสอยแล้วนะ
อยากกินสาหร่ายวากามิ
สับปะรดก็กินเดี๋ยว ถามว่าแบบที่พี่บอกว่า
ไม่เคยกิน ข้าวผัดสับปะรด น่ากิน ของพี่อิ๋วก็น่ากินปลา พี่อิ๋วกินเนี่ย เป็นซอสสับปะรดไหม อืม อร่อย เหมือนผงกะหรี่ อืม เหมือนผัดผงกะหรี่ ปกติไม่ได้กินแบบนี้ กินซอสเหมือนเป็นผงกะหรี่ อร่อย ฮะ
เพื่อสุขภาพ
อันนี้อร่อย
หืม
อร่อย
อร่อยเหมือนเดิม
อืมอร่อยเหมือนเดิม ขนมปังอร่อยเหมือนเดิม
มาที่
อร่อย แล้ว อืมอะไรหวาน
อันนี้มาหวาน
อ๋ออะไรหวาน นี่ชอบที่แบบมีกระเป๋า
เออ น่ารัก
อืมสวย
อืม
เท่าไหร่
ลดราคาลงเหลือสามร้อยเก้าสิบ สีนี้สวยนะ
สวย
มันมีกี่สี
ดอกไม้จริงมั้ย น่ารักอ่ะ
เป็นดอกไม้จริงค่ะลูกค้าดอกคาเมเลีย
<laughs> กลัวไม่จริง
เอาไปจะใช้ใส่ในแจกันได้นะคะลูกค้า
<laughs> ได้
อันนี้ใส่ให้เป็นในนี้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะนะเชิญใหม่
ขอบคุณค่ะ ได้ดอกไม้ด้วย
ถ้าดอกไม้จริงๆมันต้องทะนุถนอมไง
อ๋อมาคนมาคน
อืม เราต้องเสียตังค์
มากคือ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
สีความมันร้ายไกลโพ้น
ใส่ลุงว้าวว้าว นี่รุ่นนี้หอมนี่สีฟ้าก็หอม อันนี้หอมเนี่ย พิงค์กับบลู
นี่นี่ครั้งที่แล้วพี่ซื้ออันนี้ แต่ว่า
ส้มก็ดีโอ้อันนี้หอม นี่ พิงค์ พิงค์หอม
ว่าเอาที่หอม ที่หอมราคาจะสูงด้วยนะ
โอ้นี่เพียบ อุ้ยนี่น่ารัก
คุณพระแล้วฉันจะดมได้โอ้
แอเจอแล้ว อ๋อไม่น่าล่ะนี่ราคามันเลยหอม พี่อยู่ไปดมสี
อืม
พิงค์กับ blue แอว่า pink กับ orange
เอาไปดู
หอม <laughs> pink กับ orange หอม
ค่ะ orange อืมแต่ทรงไม่แต่ว่ามันไม่สวย หมายถึงว่ามัน
pink กับ orange หอม blue ก็นี่แต่น่าจะกลิ่นเข้มไปหน่อย ไอ้ pink อะว่า ว่าว่าสีชมพูเดี๋ยวเดี๋ยวไปดมตรงนู้นว่าหอมกว่าไหม นะไปได้ หวานหวานนี่มันเป็นเคสแบบนี้
อืมเนี่ยเนี่ย
อันนี้มันต้องห้องเราแล้วแหละ
เหมือนตรงเนี้ยก็ไม่มีตัวเทส เนี่ยอันนี้ก็สวยแต่ดูจากราคาแล้วนะอันนี้น่าจะหอม ใช่ป่ะ
ไม่รู้ว่ากลิ่นจากนิ้วหรือกลิ่นจากไอ้นี่กันแน่
มันถ้าดูจากราคาแล้ว
อันนี้น่ารัก นี่น่าใช้ ดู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 
มันเหมือนว่ามันเหมือนมันกดเรื่อยๆแล้วมันก็แรงเรื่อยๆ
มันมี step หนึ่งสองสาม
เปิดมา
สาม step น่ารัก แต่ราคาต้องราคาต้องใช้เองแล้วแหละ
ไม่เคยซื้อเขาเรียกอะไรนะไม่ซื้อได้เองค่ะซื้อเพื่อนตลอด
เนี่ยน่ารักมากเลยบาร์บี้เนี่ย
แล้วมันก็นี่ด้วยนะ
ลมแรงนี่มาถึงนี่เลย
แล้วมันก็เละ
ไม่รู้น่ารัก ต้องฉีดเอากระดาษมาฉีดก็ได้ แอลกอฮอล์ไม่แรง แต่มันหอมไม่ค่อยติดทนแต่ว่ามันหอม เนี่ยบาร์บี้อ่ะน่ารัก แต่ว่าพี่อยู่ต้องช่วยเปิด
เดี๋ยวให้แตกมัน มันกลิ่นไม่ไม่นี่กันเหรอวะแอะ เฮ้ย
มันคล้ายๆกลิ่นคล้ายๆกันหมดเลย น่ารัก น่าอยากกิน
กว่า ยี่สิบสี่ บูธ ยี่สิบสี่ ร้านค้า ถึงบ้านคุณค่ะ ให้
เอาน้ำเมลอนสูตรหนึ่ง
พ่อแม่พี่น้องจังหวัดสมุทรสาคร
เลือกความหวานได้ไหมคะ เอาหวานน้อยค่ะ
ไม่ต้องไปไกลนะคะสินค้าดีได้สินค้าสดสินค้าใหม่ค่ะ ได้ ผลิตภัณฑ์นะคะในราคาต้นทุนค่ะ ไม่แพงเลยนะคะอาหารการกินต่างๆก็ยี่สิบ สามสิบ
แต่ถ้าเป็น
สามสิบห้า
ใหญ่ร้อยหนึ่งอะไร
สามชุดร้อย สี่สิบ
ลูกละร้อย
ซื้อ
สองลูก
แล้วค่ะ
เอาสองลูกแต่ช่วยเลือกให้หน่อย
ครบห้าร้อย
เอาแบบทานเลยอะค่ะ
เหลือเวลาไม่ถึงยี่สิบนาที ทองม้วน
ค่ะค่ะ
เลือกซื้อได้เลย
ค่ะสามารถทานได้เลยนะคะ สามถึงสี่ วันวางนอกตู้เย็น ถ้าหลังจาก สามสี่ วันยังไม่กินต้องแช่ตู้เย็นนะ มันจะฉ่ำ
ขอบคุณค่ะ
ไปจับรางวัลได้เลยในเรื่องของหน้าที่ห้อง ใส่ใจเสน่ห์
กล่องเท่าไหร่คะ
ได้แล้วพี่บอกกำลังถือเลยตังไว้
พันธุ์อะไรนะคะ
เป็นมะเขือเทศเชอร์รี่คิงฟิชเชอร์ครับของสเปนครับ
อ๋อ ต้นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นต้นของของเขา
อ๋อ
ปกติเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆครับแล้วอันนี้เราปล่อยอะไม่ให้เลื้อยไปเยอะมากเพราะว่า
อืม
พอเลื้อยไปเยอะมากมันยาวจัดอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
เพราะเขาสามารถเลื้อยได้หกเจ็ดเมตรนะครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ครับ
แต่ตับก็ไม่ดี ของเยอะแยะไปหมด อันนี้คือซื้อให้พ่อ
<laughs> ที่เดิมกลับบ้าน เมลอน confirm ว่า แหม่มเมลอนอร่อยมาก เมลอนมาจากไหนไม่รู้ มองไม่เห็น เมลอนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจริงไหม อร่อยมาก กินอีกไหม
ชิมสักทีชิมสักที
อร่อยอ่ะ เนาะ อร่อยอ่ะ
อืม
ขนาดปั่นหวานน้อยอะ ปั่นน้อยยังอร่อยเลย
หวานมาแต่หวานนะ
อืม
อยากกินกาแฟ
กาแฟเมลอนไง
ไม่ต้องกลัวเพราะอะไรรู้ป่ะ
ซื้อมาบวกกัน
เพราะว่า
ออกได้ไหม
เพราะว่า
ระวังระวัง
จริงๆแล้วนะไอ้นี่ อยากกินกาแฟ
เคยเห็น
ไม่เลยเดี๋ยวเดินไปดูเพราะว่าก็ไม่ได้อยากให้ออก
เป็นค่ะ